มะระขี้นกจ้ะ เดือนสิบคอย ลมวอยวอยซอยพัดใจอาย มาอุ้มโอบเอาดวงใจ อะไรบะ <laughs> เอาไหมนี่ มะระขี้นกจ้ะ เดี๋ยวปิดเก็บให้นะคะเพื่อนขาเยอะมาก อะไรนะเพื่อนๆจ๋า สายใยเชื่อมโยง ผมขอล้ออาย แต่ใจดวงน้อย สาวนาบ้านทง นี่ คอยอายใจบ่ลืมลง คอยเจ้าขึ้นโคงสาเด้อเอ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 อ อายเอ่ย นี่จ้า คุณผู้ชมเจ้าค่ะ ช่วยเป็นยาระบายอย่างดีเลยจ้ะจ้ะนี่ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดจ้ะ เก็บให้ค่ะ เอาไปเลย หืมกระลอกเดินผ่านหน้า วิ่งผ่านหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโดนกรรไกรแม่สักวันหนึ่งบ๊ายบายจ้ะเพื่อนๆค่ะ จุ๊บจุ๊บ